สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ทางช่องพังน้องฝ้ายทุกๆท่านเนาะ วันนี้นะคะก็มารับสองสาวที่ป่า โอ้ยนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ สภาพอย่างที่เห็นเลยคุณแม่จ๋า โอ้ย จะขึ้นใครเนาะทีนี้นะคะ ดูสภาพ เล่นกลจนตรงนี้เตียนเลยนะคะ เล่นกันจนเตียนเลยนะคะ ก็ฝนตกนะคะ มันก็เป็นความสุขของช้างเนาะ ได้เล่นน้ำฝนถือว่าเขาทำความสะอาดตัวนะคะ เราก็ต้องไปอาบน้ำกันยกใหญ่นะคะ ที่บ้านกันต่อนะคะ สภาพก็จะมอมแมมแบบนี้หน่อยเนาะ นะไปขัดตัวที่บ้านนะคะ วันนี้ขัดกันยกใหญ่เลยแหละนะคะ <laughs> ทั้งพี่ฝ้ายทั้งพี่เย็นเลยนะคะ พี่เย็นรอก่อนแป๊บนึง ปลดโซ่พี่ฝ้ายก่อนนะคะ ก็ ผ่านกัน เพราะว่าเขาเล่นกลนะคะ ฝนตกมันเป็นธรรมดานะคะ ที่ช้างจะเล่นกล นะคะ เพราะเนื่องจากว่าสภาพอากาศเนาะนะคะ ฟ้ายังร้องอยู่เลยนะคะ แล้วก็น่าจะตั้งเขามานะคะ กลางคืนคงจะตกอีกแหละนะคะ โอ้ย ฝนหยด เปียก แม่ควานก็ปิดสัญญาณนะคะ ทุกช่องทางไว้นะคะ เรา ด้วยสาเหตุนี้แหละนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แม่ควานก็ไม่สามารถทำคลิปให้ได้ชมนะคะ ตลอดนะคะ ได้เนื่องจากสภาพฝนฟ้าอากาศเนาะ ไม่เอื้อนะคะ ก็ไม่มีคลิปให้ได้ชมนะคะ เพราะว่าฝนมันตกนะคะ เราก็ไม่สามารถทำคลิปได้ อันนี้ซาแล้วนะคะ รอก่อนพี่เย็นรอก่อน เอานิ่ง มาไฟมา เดี๋ยวให้เขาขัดตัวก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง เพราะว่าโดนน้ำฝนนะคะ การที่เขาขัดตัวแบบนี้จะทำให้ผิวหนังเขาเกลี้ยงเกลา มากกว่าเราขัดนะคะ เพราะว่าแรงของเราเนาะ มันอาจจะไม่ทั่วนะคะ มันอาจจะไม่พอนะคะ ที่จะขัดเอา อ่า เนาะ ต้องบอกว่าความสกปรกออกได้นะคะ ช้างก็จะทำการ อ่า ด้วยวิธีนี้นะคะ ในการทำความสะอาดตัวเองนะคะ ของเขาเนาะ นะ ที่เขาเล่นกลกัน <laughs> ดูนะคะ พี่ฝ้ายของเรา นี่นะคะ มีความสุขเลยแหละนะคะ ก็ถ้าฝนไม่ซาเนี่ย แม่ควานก็คงไม่ได้ถ่ายคลิปให้ได้ดูแบบนี้นะคะ แต่แม่ควานปิดสัญญาณทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝน อ่า ซาเนาะ แต่ว่ามันกำลังตั้งเขามาอีกนะคะ นะ ยังมืดมาทางทิศใต้นะคะ แล้วก็ ขัดตัวก่อนเร็ว ขัดเร็วๆ ถ้าใครจะขัด ขัดเลย ขัดให้สะอาดเลยเร็ว ถูดีๆเลยเร็ว จะได้ไปล้างทำความสะอาดที่บ้าน เอาน้ำล้างเท่านั้นนะคะ เราเอ่อไม่ต้องขัดตัวมากเนาะ เพราะว่าเขาขัดกับต้นไม้แล้วนะคะ แค่ไปเอาน้ำนะคะ ชำระล้างออกเท่านั้น มันจะออกดีกว่าเราใช้แปรงขัดให้เขานะคะ เพราะว่าเนาะนะคะ พลังช้างกับพลังคนนะ <laughs> ถูก่อนฝ้าย ขัดก่อน น้องยังถูอยู่เลย เฮ้า ดูจะไปอย่างเดียวเลยได้นี่ เดี๋ยวแม่ ปล่อยให้ พี่เย็นขัดก่อนไม่ได้พี่เย็นยังขัดตัวอยู่เลย เขาจะออกไปกิน ต้นไผ่นะคะ รู้เลยนะคะเดี๋ยวแม่ควาญปิดคลิปก็ปิด คลิปก่อนนะคะเพราะว่าน้ำมันหยดเปียก กล้องนะคะ มันอาจจะเนาะนะคะ พังได้